วิธีอัปเดตซอฟต์แวร์มือถือ VIVO ของใครขึ้นแจ้งเตือนให้อัปเดต อย่าลืมอัปเดตด้วยนะคะ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีการอัปเดตซอฟต์แวร์ของมือถือ VIVO นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะอัปเดตให้เข้าไปที่ตั้งค่าค่ะ แตะเข้าไปค่ะ ในหน้านี้นะคะเราจะเห็นว่าตรงการอัปเดตค่ะ ขึ้นให้อัปเดตอยู่นะคะ ก่อนที่จะอัปเดตอย่าลืมตรวจเช็คเปอร์เซ็นต์แบตนะคะว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้ามากกว่า 30% หรือเกิน 50% สามารถอัปเดตได้นะคะ ก่อนที่จะอัปเดตเรากลัวเน็ตไม่พอนะคะ เราก็ต่อ Wi-Fi ไว้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวต่อ Wi-Fi ก่อนค่ะ หลังจากที่เราต่อ Wi-Fi แล้วนะคะ ในระหว่างที่เราอัปเดตกลัวเน็ตมีปัญหานะคะ กลัวเน็ตไม่พอให้ต่อ Wi-Fi ไว้ด้วยค่ะ ต่อ Wi-Fi แล้วกดกลับค่ะ ให้ไปที่การอัปเดตนะคะ ตรงนี้ค่ะ การอัปเดตนะคะ มีเวอร์ชันให้อัปเดต แตะเข้าไปค่ะ ดาวน์โหลดและติดตั้งค่ะ เพราะว่าการอัปเดตพวกนี้ต้องใช้สัญญาณเน็ตด้วยนะคะ ถ้าเน็ตเราไม่พอการอัปเดตจะไม่สมบูรณ์ค่ะ เราต้องต่อ Wi-Fi ไว้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราอัปเดตรอระบบมันบูตเองนะคะ อันนี้เราไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะคะ รอให้เครื่องบูตเองค่ะ อันนี้คืออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดเข้าไปดูค่ะ ให้เข้าไปดูที่ตั้งค่าว่าของเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วให้เราเลื่อนไปที่การอัปเดตเนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นบอกว่าเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคะ แต่ถ้าขึ้นตัวสีแดงๆให้อัพเราต้องอัพด้วยนะคะ มือถือจะได้ไม่ช้าค่ะ ของใครที่เป็นรุ่นไหนที่ขึ้นให้อัปเดตอยู่อย่าลืมเข้าไปอัปเดตนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวเครื่องนะคะ ให้ดูแบตเตอรี่เป็นหลักว่าเพียงพอไหมต่อการบูตเครื่องนะคะ แล้วก็เน็ตซิมด้วยค่ะ ถ้าเน็ตซิมไม่พอแบตเตอรี่ไม่ได้นะคะ เวลาเครื่องบูตมาจะไม่สมบูรณ์หรือทำให้เครื่องไม่ติดนั่นเองนะคะ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ